สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ARDA Talk นะคะ รายการที่จะพาทุกคนนะคะไปเจอกับเรื่องราวนวัตกรรมการเกษตรไทยนะคะ ที่ล้ำสมัยแล้วก็ใกล้ตัวกว่าที่คิดค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปคุยกับนวัตกรรมที่บอกเลยว่าเกษตรกรนะคะต้องชอบแน่นอน เพราะว่าแค่ถ่ายรูปส่งไลน์นะคะ เราก็จะรู้แล้วว่าต้นข้าวหรือว่ามันสำปะหลังของเราอะค่ะ เป็นโรคอะไรหรือเปล่านะคะ โดยสิ่งนี้ค่ะเรียกว่าไลฟ์บอทโรคข้าวและโรคมันสำปะหลังค่ะ เป็นระบบอัจฉริยะที่จะช่วยวินิจฉัยโรคและก็แนะนำวิธีควบคุมได้นะคะ โดยวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ เป็นทีมที่พัฒนาโครงการนี้นะคะ ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุจินต์ ภัทรภูวดลค่ะ
สวัสดีค่ะแพรค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากถามแทนเกษตรกรหลายๆคนเลยค่ะว่าเออ MunBot เนี่ยคืออะไรเหรอคะ
ค่ะน้องแพรมันเนี่ยก็คือย่อมาจากมันสำปะหลังนะคะส่วนบอทเนี่ยเราก็ย่อมาจากคำว่า robot ก็คือเราทำโปรแกรมอัตโนมัติที่จะช่วยเกษตรกรนะคะตอบคำถามเกษตรกรโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ที่เราฝึกสอนให้มันจดจำภาพ โรคข้าวหรือโรคมันสำปะหลังนะคะแล้วก็สามารถที่จะตอบได้อย่างอัตโนมัติทั้งภาพแล้วก็ข้อความ โดยที่ไม่ต้องมีคนอยู่เลยในนั้นเป็นค่ะ
แล้วมีหน้าที่หลักยังไงบ้างอะคะ
โครงการที่เราได้รับการสนับสนุนจากสวกเนี่ยมันก็จะก็ชื่อโครงการระบบอัจฉริยะเพื่อการวินิจฉัยเฝ้าระวังและก็เตือนภัยโรคมันสำปะหลังนะคะชื่อชื่อย่อๆก็คือมันบอทโดยหน้าที่ของมันเนี่ยจะมีสามองค์ประกอบหลักก็คือหนึ่งก็คือเราต้องการสร้างคลังข้อมูลโรคมันสำปะหลังของประเทศไทยนะคะอันดับที่สองก็คือเราต้องการบริการวินิจฉัยโรคมันสำปะหลังโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ให้กับเกษตรกรอันดับที่สี่ก็คืออันดับที่สามก็คือเราต้องการสร้างระบบเตือนภัย ก่อนที่มีโรคเกษตรกรจะได้รับการเตือนภัยได้อย่างไรเนี่ยค่ะนี่ก็คือหน้าที่หลักของมันบอทนะคะ
ค่ะ แล้วอันนี้คือผ่านช่องทางไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกใช้ช่องทางไลน์ในการที่จะเออเป็นเครื่องมือหลักอะ
ค่ะ ค่ะเออถ้าน้องแพรจะจำได้ก็คือจริงๆแล้ว บ้านเราเนี่ยพัฒนานะดิจิตอลเทคโนโลยีเนี่ยเรามีแอปพลิเคชันทางการเกษตรเยอะแยะเลยแต่เราก็จะรู้ว่าพอไปถึงเกษตรกรจริงๆอ่ะ เขาจะใช้งานเขาต้องโหลดแอปมันตายตั้งแต่โหลดแอปแล้วเพราะว่าเกษตรกรเราอายุมากน้องแพรแล้วก็หนึ่งก็คือโทรศัพท์มีหลายรุ่นมากพอเราโหลดแอปพลิเคชันบางโทรศัพท์บางรุ่นโหลดไม่ได้ นะคะแต่ว่าน้องแพรจะเห็นว่าเกษตรกรไม่ว่าอายุมากอายุน้อยเขาใช้ไลน์เป็นเขาส่งสวัสดีตอนเช้าคุณพ่อคุณแม่เราส่งสวัสดีตอนเช้าใช่ไหมมากกว่าห้าสิบล้านคนของประเทศไทยนะที่ใช้ไลน์เราก็เลยจะแก้ปัญหาว่าเอ๊ะถ้าเกษตรกรเราอายุมากแล้วเขาไม่ถนัดทางการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆทำยังไงถึงจะทำให้เขารู้สึกว่า เราให้บริการโดยที่ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมเขาเราก็เห็นว่าเอ๊ะจากการที่เราทำไลน์บอทโรคข้าวมาเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยเกษตรกรใช้ไลน์แล้วเขาก็ส่งสวัสดีตอนเช้าแทนที่เขาจะส่งสวัสดีตอนเช้าเขาไปที่ไร่ที่นาไปที่ไร่มันสำปะหลังถ่ายรูปมาให้เราส่งมาในไลน์สวัสดีหุ่นยนต์ที่เราตอบคำถามเขาจะได้คำตอบปรากฏว่าเกษตรกรชอบมากเราก็เลยบอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นใช้ไลน์ดีกว่าไม่ต้องทำแอปเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนใช้อันดับที่สองก็คือตัว ไลน์ แพลตฟอร์มเนี่ยเขาสามารถให้เราเอา robot หรือบอท เอาไปวางไว้ในกลุ่ม ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานกับกลุ่มเกษตรกรก็ได้ ห้าร้อยคนสบายๆเลยหรือบอทจะคุยกับ เกษตรกรหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้อันนี้คือแพลตฟอร์ม ไลน์ ที่อนุญาตให้เราทำแบบนี้ได้แต่ว่าเทคโนโลยีอื่นตอนนี้ยังไม่มีเราก็เลยเลือก ไลน์ ค่ะบอท
อืมค่ะเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคะไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมคนที่ใช้ เทคโนโลยีด้วยค่ะแล้วเกษตรกรทั่วไปอะค่ะถ้าเห็นใบมันแปลกๆค่ะจะรู้ได้ยังไงคะว่าอาการหรือว่าโรคนั้นคืออะไร
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแพรดูภาพนี้นิดนึงเนาะก็จะอาจจะเล็กนิดนึง น้องแพรต้องมี ไลน์ ไอ ดี ก่อนพอมี ไลน์ ไอ ดี ปุ๊บน้องแพรก็สแกนเข้ากลุ่ม สแกนนี้ก็จะเป็นกลุ่มมันบอทก็จะมีในในกลุ่มมันบอทนี่จะเป็นกลุ่ม ไลน์ โอ เอ ซึ่งมี เอ ไอ ที่ชื่อว่ามันบอท แล้วก็สมาชิกก็คือนักวิชาการด้วยค่ะน้องแพรไม่ได้มีแต่บอทเนาะมีนักวิชาการด้วยพอเกษตรกรเข้ากลุ่มปุ๊บเขาอยู่ที่ไหนที่แปลงหรือก็ถ่ายรูปไว้แล้วในมือถือเขาส่งเข้ามาในกลุ่มปุ๊บภายในสามวินาทีบอทจะตอบเลยว่าภาพนี้เป็นโรคอะไรแล้วก็พร้อมกับกดสีฟ้าเนี่ยนะคะ บางทีเกษตรกรไม่อยากรู้นะน้องแพรว่าเป็นโรคอะไรอยากรู้วิธีควบคุมโรคเราก็จะให้วิธีการควบคุมเดี๋ยวนั้นเลยเกษตรกรไม่ชอบรอค่ะก็คือถามปุ๊บต้องตอบเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเบ็ดเสร็จอยู่ในที่เดียวกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกับสวัสดีตอนเช้าแล้วเราก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นระบบที่เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะไปที่แปลงใช้ไลน์ถ่ายรูปแล้วส่งเดี๋ยวนั้นหรือตอนที่แปลงเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตเขาถ่ายมาจากที่แปลงแล้วกลับมาบ้านมีอินเทอร์เน็ตมาส่งที่บ้านก็ได้ทำได้ทั้งสองแบบ
ค่ะด้วยความที่เกษตรกรอะต้องการที่จะได้คำตอบเลยอะค่ะ แล้วเจอแรงกดดันอะไรบ้างไหมคะ ในการที่เราจะ
คือ ตอนที่เรา มันมันบอทที่เราทำโครงการปีแรกปีนี้เราจะได้รับทุนปีที่สองเนี่ยปีแรกเราได้ทดสอบเวอร์ชันที่หนึ่งไปแล้วสิ่งที่เราไปทดสอบกับเกษตรกรโดยกรมวิชาการเกษตรเอาไปช่วยกรมส่งเสริมมาไปทดสอบแล้วเราไปทดสอบเองในงานเกษตรกำแพงแสนเราก็พบว่าเกษตรกรบอกว่ามันไวมากเลยแต่เขาอยากได้หลายโรค อยากได้แมลงด้วยคือชีวิตจริงไม่ได้มีแต่โรคไม่ไม่ได้มีแต่โรคที่เรากำลังทำตอนนี้เราทำได้แค่สามโรคก็คือโรคใบด่างโรคใบมันใบไหม้มันสำปะหลังแล้วก็โรคใบจุดแต่เขาอยากได้มากกว่านั้นอยากได้แมลงด้วยแล้วก็ เขาก็บอกว่าตัวหนังสือเราตัวเล็กไป
อืม
อยากมีอยากมีข้อมูลเรื่องอื่นด้วยหาให้เขาได้ไหมเขาไม่ต้องอยากเข้าไปหลายแอปปรากฏว่าดีมานด์มันเยอะมากในฝั่งเกษตรกรก็ก็เป็นความท้าทายเหมือนกันค่ะ
แล้วถามถึงแรงกดดันแล้วอยากทราบแรงบันดาลใจด้วยค่ะที่ที่สร้างแอปนี้ขึ้นมา
ค่ะคือส่วนหนึ่งนะน้องแพรบ้านบ้านเราเนี่ยเป็นแหล่งผลิตมันสำปะหลังเบอร์ต้นๆของโลกเลย แต่ มีโรคและแมลงระบาดทุกปีอย่างปีที่แล้วกรมส่งเสริมทำได้ดีมากกรมส่งเสริมก็ทำการสำรวจสี่สิบเอ็ดจังหวัดหนึ่งมากกว่าหนึ่งล้านไร่ที่เป็นโรคพืช เสียหายมากมายแต่เป็นอย่างนี้ทุกปีและเราไม่มีข้อมูลเชิงที่จะเก็บต่อเนื่อง แล้วก็จะช่วยเกษตรกรได้อย่างทันท่วงทีถ้าเรามีแอปพลิเคชันที่สามารถสื่อสารกับเกษตรกร ให้เขาเข้าถึงข้อมูลน้องแพรก็จะรู้ว่าพอคนอายุมากแล้วเขาก็ไม่ได้เข้า website เพื่อหาข้อมูลเนาะทำยังไงถึงจะเอาข้อมูลไปใส่เขาที่มือถือโดยที่เป็นชีวิตประจำวันได้เราก็ต้องบริการโดยที่ไม่ปรับพฤติกรรมเขานั่นคือคือหลักการว่าทำยังไงถึงจะเอาองค์ความรู้ด้านการจัดการโรคแมลงไปถึงมือเกษตรกร โดยที่เขาไม่รู้สึกลำบากที่จะต้องหิ้วตัวอย่างเข้ามาแล้วก็อีกสามวันกว่าจะได้คำตอบอย่างน้อยเขาได้คำตอบเบื้องต้นนะคะแต่นี่ต้องคุยกันก่อนว่าเอ่อ เอ ไอ เนี่ยมันไม่ได้ตอบถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันถึงต้องมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ในกลุ่มแต่เกษตรกรเนี่ยจะรู้สึกชอบตรงที่ว่าพอ เอ ไอ ตอบไม่ได้หรือตอบแล้วเขาไม่พอใจอะไรยังอยากได้คำตอบต่อจะมีผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในกลุ่มเข้ามารับปัญหา อันนี้ที่เกษตรกรชอบคือเขาไม่ต้องเดินทางมาที่ศูนย์ส่งเสริมมาที่กรมส่งเสริมมาที่สำนักงานของกรมส่งเสริมเขาสามารถอยู่ที่บ้านแล้วก็มีคนตอบคำถามเขา
แล้วอย่างที่พี่เออพี่สุจินต์
ค่ะ
บอกว่าเกษตรกรนะคะต้องการความรวดเร็วใช่ไหมคะแล้วสมมติว่า บอทเนี่ยตอบไม่ได้แล้วแล้วผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาตอบได้ทันทีเลยไหมคะแบบใช้ระยะเวลานานไหมคะ
ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ยังไม่สามารถตอบได้ทันทีแต่สิ่งหนึ่งที่
อื ม
เราสร้างกลุ่มนะคะก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆห้าร้อยคนอย่างเช่นเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมเจ้าหน้าที่กรมวิชาการในจังหวัดนั้นอำเภอนั้น เขาสามารถดูแลคนในกลุ่มอำเภอเขาจังหวัดเขาคือเขาอาจจะไปทำงานที่อื่นแต่เขาเห็นแวบนึงเขาก็จะตอบได้หรืออย่างน้อยเขาทราบเรื่องและเพราะมันมี จี พี เอส ด้วยเดี๋ยวเขากลับไปที่สำนักงานเขาก็จะกลับไปหาเกษตรกรได้เพราะมันมีหลักฐานครบเลยมี จี พี เอส มี ไลน์ ไอ ดี เขาสามารถติดต่อเกษตรกรได้ค่ะ แต่แต่นักวิชาการก็ยังต้องใช้เวลาเพราะว่าเขาใช้ เขาทำงานอื่นด้วยเนาะแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาเขารับเรื่องผ่าน ไลน์ แพลตฟอร์มไปแล้วแล้วก็เขาสามารถติดต่อสื่อสารกับเกษตรกรได้โดยตรง
แล้วอยากทราบว่าใครเป็นผู้ร่วมพัฒนาโครงการ LINE Bot ตัวนี้บ้างอะ
ค่ะในใน LINE Bot มันสำปะหลังหรือ MunBot เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากสวกในปีแรกค่ะแล้วก็มีหน่วยงานที่สนับสนุนเนี่ยอยู่สองฝั่งด้วยกันหนึ่งก็คือทีมทีมทีมโรคพืชจากภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทีม เนทเทค นะคะจากเป็นเป็นเอ่อขอโทษค่ะทีมจาก กรมวิชาการเกษตร ศูนย์วิจัยพืชไร่ระยองซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านมันสำปะหลังเป็นที่หนึ่งของประเทศอยู่แล้วจากนั้นเราก็มีนักโรคพืชอีกทีมหนึ่งจากกรมส่งเสริมการเกษตรเพราะว่าเขาเป็นคนลงพื้นที่งั้น ส่วนของกระทรวงเกษตรเนี่ยจะเข้ามาสนับสนุนอย่างมากในการที่จะนำแอปพลิเคชันไปใช้หรือนำไปช่วยเกษตรกรได้โดยตรงกว่าฝั่งฝั่งเราซึ่งเราอยู่มหาลัยก็จะทำงานวิจัยเป็นหลักแต่ว่าคนที่ลงพื้นที่พบเกษตรกรตัวจริงตลอดเวลาเนี่ยคือกรมส่งเสริมเขาก็จะรับเทคโนโลยีไปได้เลยนะคะส่วนที่สองเป็นทีมวิศวะก็จะมีสองทีมใหญ่เป็นทีมที่พัฒนา เอ ไอ ก็เรียกว่าทีม NetTech พวกนี้เขาจะเอาภาพ โรคโรคต่างๆของมันสำปะหลังไปฝึกสอนปัญญาประดิษฐ์ ทำเป็นบอทให้เรานะคะทีมนี้จะเป็นทีมที่เชี่ยวชาญในเรื่อง Image Analysis แล้วก็ เอ ไอ ส่วนทีมที่สองก็จะเป็นทีมวิศวะจากภาควิชาเอ่อภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์คณะวิศวกรรมคณะวิศวคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่วิทยาเขตกำแพงแสน กลุ่มนี้ก็จะพัฒนา Database แล้วก็การใช้งาน องค์รวม เป็นช่วงที่ ต่อประสานระหว่างบอทกับการใช้งานบริการเกษตรกรบริการนักวิชาการเราก็จะมีสองทีมใหญ่ๆค่ะ
แล้วถ้าเกษตรกรนะคะอยากลองใช้ LINE Bot ตัวเนี้ยค่ะต้องทำยังไงหรือว่าต้องเริ่มยังไงบ้าง
ค่ะก็อย่างที่บอกน้องแพรเนาะว่าเกษตรกรเพียงแค่ต้องมี ไลน์ ไอ ดี ต้องมี ไลน์ ถ้ามี ไลน์ ปุ๊บต้องมี ไลน์ ก่อนนะถ้าไม่มีต้องไปโหลด ไลน์ อ่าแต่ไม่ต้องแต่ไม่ต้องโหลดแอป MunBot นะคะแค่มี ไลน์ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมีตัวของ คิว อาร์ Code
คิว อาร์ Code นี่หาได้จากที่ไหน
อ่ะ เราเรามีไว้ที่ตอนตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นปีแรกเนาะเป็นเวอร์ชันทดสอบเราจะมีเดี๋ยวเราจะฝากไว้ที่สวก
ได้
นะคะแล้วก็แล้วก็ตัว คิว อาร์ Code เนี่ยจะสแกนปุ๊บสามารถเข้าเป็นกลุ่มสมาชิกได้เลยกดรับนะคะ แล้ว
หรือว่าถ้าคนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วจะเชิญเพื่อนเข้ามา
ถูกต้องเลยน้องแพรเก่งมากก็คือใครที่มีเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วแค่กดปุ่มเหมือนเชิญเพื่อนปกติเลยเขาสามารถเข้ามาใช้งานได้ทันทีง่ายมากเหมือนการใช้ไลน์ปกติส่งดอกบัวดอกดอกไม้สวัสดีตอนเช้าแบบนั้นเลยค่ะ
ก็อยากลองให้เกษตรกรนะคะ ลองโหลดใช้งานดูนะคะ เพราะว่าเพียงแค่มือถือเครื่องเดียวนะคะ ก็เหมือนมีผู้ช่วยอัจฉริยะอยู่ข้างๆแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรสุจินต์ภูภัทรภูวดลมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องแพร
แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการ ARDA Talk นะคะ รายการที่จะพาทุกคนนะคะ มาเปิดโลกนวัตกรรมดีๆแบบนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ